อ่าสวัสดีนะ วันนี้เราก็มาพบกับเพลงนี้เลยนะ อ่าวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมปีศาจนะฮะ ที่ผมเปิดเพลงนี้ไม่ใช่เพราะอะไร อ่า เอาไว้กันความกลัวนะฮะ อย่างอันนี้อะไร save ได้เฉพาะจุด save เท่านั้น save ได้ทุกที่ทุกเวลากูเอาอันนี้แหละครับ โอ้ <coughs> นะ ว้ายที่นี่เหรอ คืออะไรคฤหาสน์เศรษฐีที่ว่า ครับที่นี่แหละ อะไรวะสถาพร อะไรคฤหาสน์ของคุณอัลเบิร์ตอัลเบิร์ต อัลเบิร์ตเวเกอร์ถุยอะไรนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องก่อนเอองั้นหรืออ๋อใช่ใช่ ชนะเทพคนเหี้ยชนะเทพไอ้ใหญ่ใหญ่โตกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะอ่าอะไรวะอ่ะฮะถ้าคลิปไปทุยอะไรอ่ะถ่ายคลิปไปไปยั่วเจ้าพงพัฒน์ดีกว่า อะไรเสียดายแทน อย่าปอดแหกไป เรื่องเออแม่งเอ้ย แต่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 ว่ามันนี้มันนี้เล็บพงพัฒน์เขาไม่สบายนี่ อะไร เฮ้ย ฉันว่ากลัวผีจนปอดแหกต่างๆหากล่ะจะต่างๆหาพ่อไงฮ่าฮ่าฮ่าจะหัวเราะพี่ไงนี่นี่อะไรเราเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่าอ่าเยี่ยม <coughs> โอ้ อะไรวะ อะไรวะมืดจังเลย โอ้ท่านผู้ชมครับ ปิดเพลงละ แม่งเอ้ย มามาเล่นนี่ดีกว่า มืดจังเลย อ่ะที่นี่ดูแปลกๆนะว่าไหมเออ เออจริงด้วย ที่นี่ดูเหมือนยังมีคนอยู่เลยอ่ะ อะไรกันดาโอ้ยเชี่ยขนลุกนั่นสิอะไรแถมไฟก็ยังใช้ได้โอ้ใช่ใช่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีเอ่ออะไรไม่มีเหลือไงบางทีที่เขาว่ามีผีไอเชี่ยแม่งกวนตีนนะเนี่ยสัตว์ อาจจะจริงก็ได้มั้งไอ้สัตว์ผีพองใช้ไฟ ปีศาจเดี๋ยวเดี๋ยวปีศาจ ไอ้เหี้ยมาแล้ว นี่อะไรวะเกตแก้ว เกตตุ๊กแก้วเกตตุ๊กแก้ว เรากลับกันดีกว่าไหม ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย อะไรฉันก็อยากกลับแล้ว อะไรวะงี่เง่าหน้างี่เง่าทำไมมึงไม่เอาแน่งี่เง่าหาพี่เองอะไรก็แค่ฟ้าผ่า อะไรจริงสิ ผมลืมสนิทเลยเอาลืมแล้วครับ ได้ข่าวว่าเย็นนี้จะมีพายุเข้าด้วยนะครับอ้าว ถ้าฝนลงแล้ว แล้วก็ พวกคุณจะติดอยู่ที่นี่ยาวนานโอ้ยาวแน่ยาวนานนี่ เออถ้ายังไงโอ้อะไรวะไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูดีกว่าครับ อ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนละครับอ่าฮะไอไอผมเขียวนี่มันป๊อตแฮะมันไม่กล้าอยู่กับเราอ่ะฮะ อันนี้มันเอ๊ะเอ๊ะไอ้ใครปอดแหกแล้วก็ รีบตามตัวไอ้หมอนั่นไปเลยโอ้โหไอ้เหี้ยมันกูกวนตีนนะสัตว์เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้อะไรฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละโอ้มึงโหดจังเลยนะพวกแกเราว่าไงอ่ามึงโหดใช่ไหมอันนี้กาดาพูด อะไรวะฉันจะเดินดูแถวๆนี้หน่อยอ่าอันนี้อันนี้ก็กล้าครับฉันก็อยากฉันก็จะอยู่นี่แหละโอ้อันนี้อันนี้ตัวเรานะเจ๋งโอ้เจ๋งเหี้ยอะไรกูกูคนเล่นมันไม่เจ๋งนะเว้ยอะไรงั้นฉันจะไปดูข้างบนซะหน่อยอ่ามึงเก่งใช่ไหมมึงไปเลย <coughs> เอ้ย เดี๋ยวถามนี่ก่อน เอาละว่าเราไม่ควรมาที่นี่เลยอันนี้แก้วบอก แล้วคนเนี้ย อะไรวะปราโมทอะไรมันเรียกชื่อกูทำไมแล้วกูชื่ออะไรเนี่ยปราโมทมั้งเออเราไปทางขวากันเลยครับ จังหวะนี้ก็ไปเลนขวาไม่เอาตรงตรงตรงก่อน ตรงไปก่อนนะครับ ห้องอะไรเนี่ย ไอเชี่ยห้องอะไรวะ ทำอะไรได้บ้าง เอาปิดไฟปิดไฟ ปิดทำเหี้ยอะไรปิดเอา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 งงงงเอาเปิดไว้เปิดไว้ประหยัดไฟช่วยชาตินะหนู มันไม่เห็นกดหาอะไรได้เลย เฮ้ย ไปห้องอื่นก็ได้วะ มุมบนขวาเลย ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ประหยัดไฟช่วยชาตินะหนู ใครวะ เฮ้ยเชี่ย อะไรวะ อะไรวะการดากำลังอัดเสียงอยู่ มึงอัดเสียงอะไรอ่ะอย่ารบกวนดีกว่ามึงอัดเสียงอะไรครับมึงอัดอะไรกัน อัดไม่คิดเลย และไอกระดาษขาวๆนั่นมันคือหนังสือพิมพ์ อะไร มึงขีดไว้หาพี่มึงเหรอ อ๋อแล้วมันวนๆทำไมอ่ะ <coughs> ใช่ เอ้าเหี้ยเฮ้ยสัตว์เสียงพวกผู้หญิงนี่นะ ไปดูกันเถอะ ไป ไปด้วยอ่ะอย่าทิ้งกู แล้วแม่งไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ปะทางนี้ เอาประตูแม่งล็อกโอ้โหเป็นชาวล็อกซะด้วยประตูเมื่อกี้กูปิดไฟแล้วไม่ใช่ไปไปประหยัดไฟช่วยชาตินะหนู <laughs> ฮะ อัตรบ หายไปไหนกันนะจุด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  นี่อะไรอะอะไรอะไรกระพริบ เมื่อกี้เราไปเลนขวามาแล้วแล้วตอนนี้ไปเลนซ้ายเลนซ้ายแม่งล็อกเลนบนก็ได้อะขึ้นชั้นบนแม่งเลย เอาปุกปุก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรบันทึก บันทึก บันทึก ไอ้เชี่ยแล้วมัน แม่งบันทึกยังไง อะ save เอออันนี้เป็น save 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 หนึ่ง อันนี้อะไรบันทึกอ๋อ save สิ่งของ โอเค อ้าวแม่งล็อกอีกแล้ว ล็อกบ่อยเหลือเกิน โอ้ย ชิดขวาก่อนอ่าประตูแม่งล็อกไอ้เหี้ยล็อกกันเข้าไป อ่าแล้วกูจะเข้ายังไงล่ะสัตว์เอ้ยเอาล็อกอีกอ่าเอาเข้าไป ไอ้เหี้ยเข้าได้ด้วยเฮ้ย มันนี่ไอ้เหี้ยเสียงหลอนว่ะสัตว์เฮ้ย โหเลือดอะไรวะเนี่ย คราบเลือด ใครมันเป็นเมนแถวนี้วะ ไอ้เชี่ยกูขนลุกเลยเนี่ย เสียงแม่งหลอนไอ้สัตว์ อะไรผ้าเช็ดหน้าที่ด้ามเอามาเช็ดเลือดหรือเปล่าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้า อ่านั่นไงชิบหายแล้วไอ้เช็ดจริง โอ้ใส่วิ่งเหมือนเดิม อ่าลูกวาดบนโต๊ะ อะจะ โอ้โห ดูมาดิอะจะอะจะอะจะโอ้อะไรช่างแม่ ตามมันไปก่อนนะประตูแม่งล็อก เออเว้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะเดี๋ยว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 รูปอะไรไอ้เหี้ยดูไม่ได้ อ่าฮะ โอ้ยตอนนี้จะไปไหนเนี่ยเฮ้ยเหี้ยตัวอะไรวะไอ้สัตว์โอ้โห แหมกูเห็นอะไรขาวๆครับ อ่า อย่าล็อกสิน้องอะไรว่าดูเหมือนว่าประตูมันจะมีอะไรขวางอยู่บางอย่าง ไอ้สัตว์กูเริ่มหลอนแล้วนะประตูก็ล็อกชิบหายแล้วเมื่อกี้มันไปทางนู้นใช่ไหม กู หัวใจจะวายไอ้เหี้ยมันเข้าได้ดิ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ ไม่เอา เฮ้ยออกออกขวาออกขวาไอ้เหี้ยชิบหายแม่งล็อกคือ เจอเออเออ game over เลยโอ้อะไรวะ เล่นต่อโอ้ไอสัตว์ขนลุก โอ้ยเฮ้ยเหี้ยโอ้กูมากี่รอบก็ตกใจกูมากี่รอบก็ตกใจเดี๋ยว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 พี่ขอทำใจก่อนน้อง อ่า วิธีการทำใจของพี่นะ พี่ไปเอ่อไปเปิดเพลงดีกว่า เปิดเพลงดีกว่าสัตว์ อ่าเป็นการแก้อาการเฮ้ยเจ้าโอ้โหหักซ้ายเลย เสียงเหี้ยเลยเอ๊ะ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 เปิดได้ด้วยครับเปิดได้เร็ว โอ้โห เอ๊ะ เฮ้ยโอ้ โอ้พระเจ้าเล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ย กูเล่นต่อครับ ไอ้โอ้ อ่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ตกใจนะครับอ่า มากูจะหนีมึงให้ดู มามาสิสัตว์มาเลยอย่าไฟช้าๆนะหนูเฮ้ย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  มาสิสัตว์มาเลยมาเลย โอ้ ได้ครับ โอ้ย ไม่ไหวละ โอ้ อะไรวะ ยังไงวันนี้ โอ้ ก็ขอจากไปฮะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสองให้ดูครับเร็วๆนี้โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย